สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ <laughs> วันนี้บอสหนิงก็ เนี่ยค่ะเพิ่งมาถึงที่พักนะคะหาที่พักได้ โซนที่บอสหนิงพักนี้ก็จะน่าจะเป็นชายแดนเขตนะคะระหว่าง ฝรั่งเศสแล้วก็ สเปนนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วว่าเมืองอะไรนะคะเยอะแยะไปหมดนะคะจำไม่ได้เลยนะคะแต่ว่า คืออยากจะบอกว่าตรงโซนที่เราพักเนี่ยคือมี พิพิธภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ มีเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็สวยงามนะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้เก็บ ภาพอะไรเยอะนะคะเพราะว่าเดินทางมาก็เหนื่อยละนะคะ จริงๆอ่ะ ทำงานมันก็สนุกนะคะทุกคนคือ ได้เที่ยวด้วยนะคะได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยนะคะมีเวลาให้กันและกันแล้วก็ ความโชคดีของบอสหนิงก็คือสามีก็มี mindset นะคะมีวิสัยทัศน์คล้ายๆกันนะคะแล้วก็มองเป้าหมาย เดียวกันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นะคะบอสหนิงก็จะเป็นคนที่ นิ่งๆนะคะสามีก็นิ่งๆนะคะทุกคนก็เลยไม่ค่อยได้ทะเลาะกันนะคะส่วนมากเรา ใช้วิธีการแชร์นะคะการใช้ชีวิตแล้วก็พยายามที่จะ balance ความเป็น ส่วนตัวนะคะแล้วก็ balance ในเรื่องของ ไอเดียความคิดต่างๆเนี่ยนะคะให้ ลงตัวที่สุดนะคะ นี่ก็ ตัดตอนมาถึงตอนที่เช้าๆเลยนะคะบอสหนิงตื่นตั้งแต่ตี 2นะคะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ขึ้นรถแล้วก็นอนต่อในรถนะคะแต่ว่าคุณสามีก็จะขับรถ พอเช้าๆเขาก็จะปลุกให้เรามาชมวิวทิวทัศน์นี่ก็จะเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในยุโรปนะคะสูงมากๆเลยนะคะคือมหึมามากเลยสวยงามบรรยากาศรอบๆก็สวยนะคะนี่เรากำลังจะเข้าเขตสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะก็จะเป็น ประเทศที่ไม่ได้อยู่ในยุโรปนะคะถ้าเกิดว่าเราจะเข้า สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถ้าเรามีพาสปอร์ตนะคะเรามีพาสปอร์ตเป็น คนสเปนเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าได้โดยไม่จำเป็นต้องมีวีซ่านะคะเพราะฉะนั้น บอสหนิงก็ถือ2สัญชาตินะคะก็คือเดินทางง่ายนะคะไม่ได้กังวลอะไรนะคะ ก็อยากไปประเทศไหนก็ไปได้นะคะเพราะฉะนั้น เรากำลัง จะเข้าเขตสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็จะมีด่านตรวจนะคะทุกคนแต่ว่าก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแค่เราโชว์พาสปอร์ตแล้วก็ เจ้าหน้าที่หรือว่า ตำรวจที่ตรวจด่านเนี่ยนะคะเขาก็ทำหน้าที่นะคะทำหน้าที่ได้ดีก็ไม่ได้วุ่นวายไม่ได้ยุ่งยากอะไรคือแค่เราเตรียมพร้อมนะคะทุกคน เส้นทางที่บอสหนิงใช้นะคะก็คือจริงๆแล้วบอสหนิงเดินทางมาตั้งแต่สเปนฝรั่งเศสนะคะเดินทางมาจากมาลากาก็มานอนที่ ชายฝั่งนะคะที่เป็นชายแดนระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนนะคะที่เบื้องต้นแชร์ไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางจากฝรั่งเศสเข้าสู่เขตสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็จะมีจอดพักบ้างนะคะแล้วก็ เที่ยวชมอะไรนิดๆหน่อยๆข้างทางบ้างนะคะ ตอนนี้บอสหนิงก็จะเดินทาง ผ่านสวิตนะคะไปทาง เยอรมันนะคะจะไปเจอ เพื่อนอีกคนนึงนะคะก็คือเป็น ลูกค้าของเราเช่นเดียวกันนะคะก็จะแวะไปทานข้าวกับลูกค้าแล้วก็พูดคุยกันตกลงดีลงานกันนะคะ พอจบตรงนี้บอสหนิงก็จะ คงไม่ได้นอนค้างที่เยอรมันนะคะเพราะว่า พอดีบอสหนิงมีงานที่เบลเยียมนะคะ บอสหนิงก็ต้องเดินทางไปต่อที่ประเทศเบลเยียมแล้วก็ จะไปนอนค้างที่เบลเยียมนะคะเพราะว่าทางหุ้นส่วนนะคะบอสพี่จุ้ยเนี่ยนะคะเขาก็ได้จอง โรงแรมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้น เราก็อาจจะไปถึง เบลเยียมนี่ก็น่าจะเกือบเที่ยงคืนนะคะ <laughs> ก็น่าจะเกือบเที่ยงคืนนะคะก็เลยแบบว่าอ่ะไม่เป็นไรนะคะก็คือถึงเยอรมัน คุยงานกับลูกค้าเสร็จก็ราวๆประมาณสัก4 โมงนะคะ บ่าย4 โมงเย็นนะคะเกือบ5 โมงก็จะออกจากเยอรมันนะคะจากเยอรมันไปเบลเยียมก็ใช้เวลาเกือบ ประมาณ6 ชั่วโมงนะคะก็ไม่ได้ไกลมากอะ คือเอาตรงๆนะคะคือมันกลายเป็นเรื่องความสนุกละในการเดินทางนะคะจริงๆบอสหนิงแนะนำว่าสำหรับใครที่ชอบในการท่องเที่ยวการเดินทางเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณ มากันหลายๆคนใช่ไหมก็เช่ารถบ้านก็ได้นะคะ อาจจะไม่ต้องรีบเดินทางรีบแบบบอสหนิงนะจริงๆบอสหนิงทำงานนะคะคือย้ำก่อนว่าเราไปทำงานทีนี้เราจะ แวะบ่อยไม่ได้นะคะเพราะว่าเราก็ต้องทำเวลาใช่ไหมคะเพราะว่าเรามีเวลาที่เรานัดหมายลูกค้าวันที่เท่าไหร่กี่โมงนะคะเราก็จะต้องไป ให้ถึง นะคะ ตาม location ที่เราปักหมุดไว้นะคะ ตามณเวลานั้นๆใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าใครที่เดินทางท่องเที่ยวไปกับครอบครัวหรือว่ากลุ่มเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเช่ารถบ้านแล้วก็ใช้เวลาในการเดินทาง ท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ แต่ละที่เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาให้นานหน่อยนะคะ อย่างเช่น มาสเปนก็อาจจะนอนค้างที่สเปนสัก2คืนใช่ไหมคะ จากนั้นก็ไปฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศสก็นอนค้างสัก2คืนนะคะ แต่ละประเทศเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาในการนอนหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ก็อาจจะสักแบบ2วัน2คืนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็อันนี้ก็น่าจะแบบดีนะคะทุกคน อย่างบอสหนิงเนี่ยก็รีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเรา เน้นการทำงานด้วยนะคะ เพราะว่า จริงๆงานของบอสหนิงก็คือการไปดูคลังนะคะ สำหรับคนที่สนใจที่จะเปิดแฟรนไชส์หน้าร้านกับเรานะคะ แล้วก็ หน้าที่ของเราก็คือลงไปดูพื้นที่จริงนะคะ แล้วก็สำรวจเส้นทาง อย่างที่บอสหนิงทำนี่ก็คือการสำรวจเส้นทางด้วยนะคะ ระยะเวลาในการขนส่งเป็นยังไงนะคะ แน่นอนแหละเราก็ต้องใช้บริษัทโลจิสติกในการขนส่งอยู่แล้ว แต่ว่า เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าโอเคแหละมัน late น่ะมัน late เพราะอะไรใช่ไหมคะ การล่าช้าในการจัดส่งเนี่ยเพราะอะไร คือตัวเราเนี่ยจะต้องลงพื้นที่ในการสำรวจด้วยเพื่อใช้ในการอ้างอิงเพื่อดีลกับบริษัทโลจิสติกด้วยนะคะ จริงๆเนี่ยก็ทุกอย่างก็ราบรื่นนะคะ คุณสามีก็ทำงานทำหน้าที่ได้ดีนะคะ นี่เราก็ อยู่ใน เส้นทางนะคะ รอบเมืองนะคะ ก็จะมีบ้างที่เราจริงๆเราใช้ผสมผสานนะคะ ก็คือไปทั้งเข้าเส้นทางทางด่วนนะคะ ถ้าเลือกเส้นทางทางด่วนเนี่ยมันก็จะ ย่นระยะเวลาหลายกิโลเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็จะไม่ได้ชมบรรยากาศสวยๆเนาะนะคะ แต่ถ้าเรามาเส้นนอกรอบเมืองเนี่ยก็จะ สวยเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ไหมคะ อันนี้ไอ้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับ บอลลูนใหญ่นะคะ ก็จะเหมือน ร้านกาแฟนะคะ คน ก็จะซื้อตั๋วแล้วก็ไปนั่งเที่ยวชมเมืองชมวิวนะคะ ก็ทานกาแฟไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาต่อนะคะ ก็คือขับเส้นทางไปแบบนี้แหละนะคะ ก็คือบอสหนิงกำลังแบ่งปัน ให้ฟังนะคะ ว่านี่คือชีวิตการทำงานของบอสหนิงนะคะ บอสหนิงทำงานบอสหนิงก็มีเงินเดือนนะคะ เงินเดือนของผู้บริหารนะคะ ได้เที่ยวแบบนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ทาง บริษัท support ด้วยนะคะ ที่พักที่กินอาหารฟรีนะคะ เพราะว่าทางฝั่งลูกค้าเองเขาก็ support เรานะคะ นะ ก็นี่ก็คือกระจกรถเนี่ยไม่เช็ดบ่อยไม่ได้นะคะ ก็คือ เช็ดทีก็30 นาทีก็มีอะไรอะแมลงวันแมลงหวี่นะคะ ยุงเนาะบินมาตายมาติดมาตาย มันก็ทำให้กระจกรถเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรสกปรกอีกรอบนึงคงจะจอดรถแล้วก็เช็ดกระจกรถไม่ไหวนะคะ เพราะนั้นก็ ถ้ากระจกรถสกปรกแล้วก็มองวิวทิวทัศน์ไม่ได้สวยงามเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยนะคะ แต่นี่ก็คือ บอสหนิงใช้ระยะเวลาในการเดินทางก็คือไป หลายประเทศนะคะ ก็มีสเปน มีฝรั่งเศสนะคะ มีสวิตเซอร์แลนด์ มีเยอรมัน แล้วก็มีเบลเยียมนะคะ โอ้หลายประเทศเลยนะคะ ก็ได้ชมได้เที่ยวทำงานไปด้วยนะคะ ที่เงียบๆไปไม่ค่อยได้ลงคลิปเนี่ย เพราะว่า เนื่องด้วยสัญญาณนะคะ สัญญาณไม่ค่อยดีด้วยแหละนะคะ การอัปโหลดวิดีโอคลิปอะไรต่างๆ ก็ล่าช้านะคะ พอไปถึงโรงแรมบอสหนิงก็จอดสนิทนะคะ <laughs> ไฟดับเหนื่อยนะคะ เอาจริงมันเหนื่อย มันนั่งรถมันก็เหนื่อย มันก็เหนื่อยแหละนะคะ แต่ว่า มันก็สนุกนะคะ ก็คือ จะได้เก็บแค่วิวบรรยากาศ โอเคแหละ เอาไว้เราติดตามคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวบอสหนิงจะมาแชร์ต่อ